ก็ ดีใจครับดีใจแล้วก็ผมว่าทุกๆครั้งที่เรา มาร่วมงานประกาศรางวัลแล้วเราได้รับรางวัลอะไรเงี้ยผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่มันสร้างกำลังใจให้กับเราเสมออะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่มัน มีคุณค่ากับเราเสมออะไรเงี้ยรวมถึงผมว่างาน TheGuitarMag ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่ค่อนข้างเป็นงานของคนดนตรีแล้วก็ค่อนข้าง พิสูจน์อะไรหลายๆอย่างในตัวของผมเองเหมือนกันอะไรเงี้ยครับผม
จริงๆแล้วมันหายเหนื่อยไหมกับการที่เราแบบว่าลงแรงลงเหนื่อยในการทำเพลง
ก็จริงๆผมว่า จริงๆผมก็รู้สึกว่าทุกๆครั้งที่ผมทำเพลงแล้วผมปล่อยออกไปอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนที่ฟังมีคนที่ให้กำลังใจอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้มันก็มีวิธีการสื่อสารกันหลายช่องทางนะไม่ว่าจะเป็นแบบ feedback comment หรือต่างๆเนี่ยผมว่าจริงๆแล้ว แค่มีคนฟังมันผมก็หายเหนื่อยอยู่แล้วแต่หมายถึงว่าผมว่ารางวัลนี้มันเป็นโบนัสแล้วกันเป็นโบนัสของ แรงขับเคลื่อนในการทำเพลงอะไรเงี้ย
พอมันมีรางวัลการันตีแล้วยิ่งต้องมีแรงขับเคลื่อนในการทำเพลงนะคะที่บิวกิ้นบอกว่าเออมันต้องมีแรงขับเคลื่อนนะ
ก็จริงๆผมว่าก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าผมว่าพอเราได้รางวัลเราก็รู้สึกว่ามันก็สร้างกำลังใจให้เราสร้างแรงขับเคลื่อนให้เราแต่หมายถึงว่ามันก็ทำให้เรารู้สึกว่า เราก็ต้องเต็มที่แล้วก็ตอบแทนคนที่ให้คุณค่ากับงานเราอยากให้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาให้คุณค่ามันไม่ได้มีคุณค่าอย่างที่เขาให้คุณค่าจริงๆ
จริงๆเราอยากฝากบอกอะไรแฟนเพลงที่เขาติดตามเราจนเรามาถึงแบบจุดที่เราได้รับรางวัลอะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากขอบคุณทุกคนมากหมายถึงว่าผมดีใจแล้วผมรู้สึกว่าหมายถึงว่าด้วยรางวัลจริงๆแล้ว Star Single Hits มันเป็นรางวัลที่ มันคือการก้าวข้ามผ่านการเป็นนักแสดงแล้วสร้างภาพของการเป็นศิลปินที่ทำให้คน เชื่อแล้วก็ให้คุณค่ากับมันจริงๆหรือว่ามัน มีข้อจำกัดหลายๆอย่างมันมีกำแพงหลายๆอย่างที่ผมรู้สึกว่า มันก็เป็นสิ่งที่มันอยู่รอบๆตัวเรามันก็อยู่ในใจเราอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าในวันนี้ผมว่ามันก็ ทำให้เรารู้สึกว่าเราสบายใจกับมันมากขึ้นแล้วมันทำให้เราก้าวข้ามบางอย่างมากขึ้นเลย
ณวันนี้สำหรับตัวกิ้นเองอะค่ะมันปลดล็อกความคิดที่กิ้นเคยบอกว่ามันอยากพิสูจน์ว่าการเป็นนักแสดงก้าวมาเป็นนักร้องของกิ้นเองแล้ววันนี้เราได้รางวัลการันตีแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันปลดล็อกในความคิดของเราที่เราเคยอยากจะก้าวผ่านมันมาให้ได้ไหม
ก็จริงๆผมว่ามันจริงๆแล้วช่วงที่ผ่านมามันก็ค่อนข้างปลดล็อกไปมากๆแล้วนะแบบว่าด้วย อะไรหลายๆอย่างที่มันก็ทำให้ความรู้สึกของเรามันก็เปลี่ยนไปเลยผมว่า แอร์หยด
น้ำหยดน้ำหยด
อ๋อแอร์หยดใช่
กิ้นขยับหน่อยก็ได้ลูก
อ๋อได้ครับ
ได้แล้ว
อ๋อ ฮะก็จริงๆผมว่าหมายถึงว่า คำถามคืออะไร
ปลดล็อกปลดล็อก
ปลดล็อกผมว่าจริงๆแล้วหมายถึงว่าที่ผ่านมาด้วยอย่างที่ผมบอกว่า feedback หรือว่าการที่เราได้ไปเจอคนการที่เราได้ไปอ่านคอมเมนต์หรือว่าได้ดู feedback อะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างปลดล็อกเราไปมากๆแล้วแหละจริงๆแล้วผมเคยบอกว่าจริงๆผมรู้สึกว่าผมไม่ได้มากับสิ่งนี้แล้วแต่หมายถึงว่าวันหนึ่งที่เราได้รางวัลผมว่ามันก็เป็นอีกความรู้สึกหนึ่งนะแล้วมันก็ช่วยเสริม การก้าวข้ามผ่านอะไรบางอย่างที่มันอาจจะยังมีอะไรติดค้างอยู่เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่า
แบบนี้มันต้องปล่อยเพลงขึ้นมาแบบเยอะให้มันถี่ขึ้นเรื่อยๆไหมคะเพราะว่าคนรอฟังเพลงเราเยอะ
ก็จริงๆผมก็ปล่อยแบบถี่อยู่เหมือนกันนะก็ปล่อยแบบเรื่อยๆนะก็จริงๆแล้ว ก็ขายเลยแล้วกันนะสิ้นเดือนนี้ก็น่าจะมีเพลง ขายเลยนะจริงๆชื่อเพลงก็ปล่อยไปแล้วนะครับก็เป็นเพลงสุดท้ายใน EP นะ Love Apprentice นะก็จะปิด EP สิ้นเดือนนี้นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะรอติดตามแล้วก็ชื่นชอบนะเพลงนี้ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ผมชอบแล้วก็รักมันมากๆแล้วผมก็ตั้งใจสร้างทำเพลงเพลงนี้มากๆ
สำหรับกินเพลงนี้มันเป็นรสชาติไหน เพลงใหม่
มันมีรสชาติอบอุ่น
อืม
อบอุ่นผมว่าจริงๆแล้ว5เพลงที่ผ่านมามันก็จะมีรสชาติที่ไม่เหมือนกันนะแต่ว่าอบอุ่นเนี่ยยังไม่มีอบอุ่นมันจะไม่ได้อบอุ่นแบบ Mr. Everything เลยนะมันจะอบอุ่นแบบ โรแมนติกแบบอมยิ้ม
อืม
ไม่ได้แบบยิ้มทะลักแต่ว่าเราอมยิ้มแล้วมันอิ่มใจ
มันคือเพลงช้าถูกไหมพี่ อ่า อ่า
<laughs> พี่หลอกถามผมนี้ได้ไงเนี่ยเป็นเพลงไม่เร็วแล้วกันแต่หมายถึงว่าจะ
เออ
ช้าหรือว่าจะมีเดียมอะไรแค่ไหนก็เดี๋ยวรอดู
ยิ่งใส่ความเป็นตัวเองลงไปเยอะไหมคะ
ก็จริงๆแล้วก็ จุดเริ่มต้นมันก็มา 100% นะผมว่าจริงๆแล้วเรื่องราวหรือว่าประเด็นที่เราจะเล่าอะไรเงี้ยผมว่าสิ่งที่มันถูก execute มันคือการที่เรา ไปหาโปรดิวเซอร์อะไรให้เขา ร้อยมันออกเป็นเนื้อร้องทำนองที่มันสวยงามแล้ว support เรื่องราวที่เราจะเล่ามากกว่าสุดท้ายแล้วเราก็ ลงไปกำกับลงไปควบคุมในทุกขั้นตอนร่วมกับโปรดิวเซอร์กับ executive producer ก็คือพี่เบลอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เป็นไงคะการทำงานที่แบบว่าค่อนข้างลงไปเต็มตัวนี่สนุกมากน้อยขนาดไหน
ก็สนุกนะครับสนุกแล้วก็ผมว่ายิ่งทำ ยิ่งเราได้ทำเราจะยิ่งเห็นว่าองค์ประกอบมันมีอะไรบ้างแล้วเราจะยิ่งอยากลงไป ทำให้มันเป็นอย่างที่เราเห็นมากขึ้นว่าเราสามารถมีอะไรที่เราปรับได้มีอะไรที่เราสามารถ ควบคุมมันได้อะไรเงี้ยผมว่ามันคือความสนุกตรงนั้นมากกว่าที่ มันไม่ได้มีแค่เนื้อร้องทำนองเรียบเรียงแต่หมายถึงว่าการมองฟังก์ชันหรือว่า arrangement อะไรต่างๆทุกอย่างมันคือรายละเอียด
ไปต่อไปต่อ
ผมว่าทุกอย่าง <laughs> ทุกอย่างมันคือรายละเอียดของเพลงที่ผมว่าอะไรที่เราอยากจะทำให้มัน เป็นสิ่งที่ support เรื่องราวที่อยากจะทำได้มากที่สุดผมว่าเราก็อยากจะทำ
จริงๆมันตื่นเต้นทุกครั้งไหมคะเวลาเราแบบปล่อยเพลงทีเราต้องเฝ้าหน้าจอโซเชียลไหมว่าเฮ้ย feedback จากคนฟังมันเป็นยังไง
ทุกครั้งครับทุกครั้งผมว่ามันเป็นความรู้สึกที่ ไม่ว่าเราจะปล่อยเพลงมากี่เพลงนะผมว่าทุกเพลงมันก็จะมี เรื่องราวที่ไม่เหมือนกันมีองค์ประกอบอื่นๆที่ไม่เหมือนกันแล้วผมก็ไม่หมายความว่า ทุกวันนี้เราไม่มีทางรู้เลยว่าเพลงไหนจะทำงานเพลงไหนจะไม่ทำงานอะไรเงี้ยทุกอย่างมันเป็นแค่เรื่อง อ๋อ ว่าเพลงไหนมันจะทำงานแล้วมันแบบ จะโดนใจคนมากกว่าไม่รู้เราไม่รู้เลยว่าเพลงไหนจะแบบ จะเป็นยังไงหลังจากที่ปล่อยไป
หลายๆเพลงของกิ้นก็กลายเป็นความสุขของแฟนๆตอนนี้เรารู้สึกยังไง
ก็ดีใจนะดีใจนะอย่างที่ผมบอกว่าจริงๆแล้วการที่เราทำเพลงอ่ะ คุณค่าของมันมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของงาน หรือความสำเร็จในเชิงการทำงานนะแต่ผมว่าเราในฐานะศิลปินอ่ะเราเล่าเรื่องราวของเราเราเล่าชีวิตส่วนหนึ่งของเราผ่านวิธีการของเรา สะท้อนตัวตนของเราอะไรอย่างเงี้ยผมว่าการที่ เราทำสิ่งนี้ออกไปแล้วมันมีคุณค่ากับคนอ่ะมันก็มีคุณค่ากับเราด้วยเหมือนกัน
ถ้างั้นเพลงล่าสุดนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรแทนความรู้สึกกินได้ไหมใน part ของการอยากขอบคุณ
จริงๆทุกเพลงก็แทนความรู้สึก อยู่แล้วเพลงนี้ก็ แทนความรู้สึกของผมเหมือนกันผมว่ายิ่งอย่างที่ผมบอกว่ายิ่งเราทำงานเราจะยิ่งลงไปเห็นรายละเอียดหรือองค์ประกอบของเพลงมากขึ้นแล้วเราก็จะสนุกกับมันแล้วก็รู้สึกว่าได้ลงไป หยิบจับอะไรที่เราไม่เคยได้หยิบจับมาก่อนหรือว่าไม่รู้ว่ามันมีส่วนนี้อยู่ในเพลงมาก่อน
วันนี้บิวกิ้นในฐานะศิลปินเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นมากน้อยแค่ไหน
ก็จริงๆผมว่า ก็โตขึ้นไปอีกวันนะครับ จากเมื่อวาน
จากเมื่อวาน
ก็โต
จากมองภาพแรกที่เราแบบเป็นศิลปินกับเพลงแรกจนมาถึงเพลงนี้
ฮะ
เรารู้สึกว่าเราโตขึ้นระดับไหน
ก็จริงๆผมว่าจากวันแรกมันก็คือ เราร้องอย่างเดียวเรามาถึงเราร้องเพลงประกอบละครเรามีหน้าที่ร้องเล่าเรื่องราวของละครที่ช่วย support เรื่องราวของละครอะไรอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่าพอเราก้าวข้าม part ที่มันอาจจะ involve กับตัวละครมากขึ้นเราก็อาจจะเข้าใจเพลงแล้วก็ตีความความรู้สึกเพลงมากขึ้นจนไปถึงวันที่เราเล่าเรื่องราวของเราแล้วมันไม่ใช่เรื่องที่มันเกาะติดกับตัวละครแล้วผมว่ามันก็ ทำให้เราได้เรียนรู้องค์ประกอบอื่นๆการวิธีการคิดประเด็นที่จะเล่าหรือว่าการกลั่นประเด็นออกมาหรือว่าวิธีการหรือประเด็นแบบไหนเหมาะกับวิธีการเล่าแบบไหนเพลงแบบไหนหรือแม้กระทั่งเพลงแบบไหนที่เราชอบอีกอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ค่อนข้างแบบเปิดกว้างมากๆอะไรเงี้ยยิ่งเราได้ไปเจออะไรใหม่ๆมากขึ้นยิ่งเราได้ไปเห็นอะไรใหม่มากขึ้นที่เราได้ลองทำอะไรใหม่มากขึ้นมันก็ทำให้เรา รู้จักตัวเองดีขึ้นแล้ว
มีโอกาสแต่งเพลงเองไหมคะพี่วิน
ก็จริงๆลองอยู่นะครับลองอยู่ขายพี่เบลไปหลายเพลงเลยครับ
อ่า
พี่เบลก็ใส่หน้า บอกว่า ไม่ได้หรอกกิน
พี่เบลยืนขำอยู่นะพี่บอก
แล้ว ก็เดี๋ยวก็มีอะไรชี้แจงเดินเข้ามาชี้แจงได้ฮะ
มีได้บ้างพี่เบลได้บ้างพี่เบลได้บ้าง
มีได้บ้างแต่ว่ามันยัง
อ่ะต้องขอนิดหน่อยต้องบอกนิดนึง
<laughs> ไม่สมบูรณ์ ใช่ อะไรเงี้ยมันก็มีความแบบพูดไงอ่ะพอเห็นเพลงผมว่ามันต้อง ใช้แบบ จูนตัวเองอยู่ในแบบอารมณ์ศิลปินนิดนึงอะไรเงี้ยแบบลดเหตุผลลงใช้ความรู้สึกมากขึ้นเลยก็เป็นช่วงเวลาแล้วกันคิดว่าอนาคตก็อยากจะลองทำแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมแต่ว่าเดี๋ยวจะพยายาม
เป็นกำลังใจให้เนาะ
ขอบคุณมากครับ
ในวันนี้กินอยากขอบคุณใครบ้างหรืออยากขอบคุณตัวเองก็ได้
ก็จริงๆผมว่า หลักๆเลยคือผมต้องขอบคุณ คนฟังแหละหมายถึงว่าผมว่าเพลงที่มันมีคุณค่าหรือเพลงที่มัน ประสบความสำเร็จขึ้นมาได้มันเกิดจากการที่คน รักแล้วก็ ปล่อยตัวเองให้ มี bonding อะไรบางอย่างกับเพลงเนาะหมายความว่าเอาตัวเอง มีบางส่วนของเพลงที่มันอาจจะลิงก์กับตัวเราที่เราสามารถ relate กับความรู้สึกนั้นได้ หรือว่าจะเป็นแค่ดนตรีก็ได้เลยหรือว่าองค์ประกอบอะไรสักองค์ประกอบหนึ่งของเพลงอะไรเงี้ยผมขอบคุณทุกคนมากกว่าที่ให้คุณค่าเนาะแล้วก็ชื่นชอบแล้วก็ ปล่อยให้เพลงเพลงนี้เข้าไปอยู่ ในใจของคนเลยว่าเราก็ขอบคุณทาง ทีมงานทุกๆคนนะหมายว่าตั้งแต่คนที่จุดประกายผมแล้วก็บ่มเพาะผมมาตั้งแต่ตอนที่ผมอยู่นาดาวมิวสิกแล้วก็ตอนที่ผม ตอนนี้ออกมาทำค่ายเองอะไรเงี้ยก็ทำกับพี่เบลสุพลรวมถึงจริงๆแล้วผมก็มีทีมงานที่ตามมาจากนาดาวมิวสิกมากมาย แล้วก็มีทีมงานใหม่มากมายเงี้ยผมว่าเราก็รู้สึกว่าทุกคนก็ทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็ทำงานด้วยใจจริงๆผมก็ดีใจแล้วผมก็ประทับใจผมว่างานตรงนี้ที่มันประสบความสำเร็จหรือตัวผมเองอะไรเงี้ยมันถูก ผลักดันด้วยคนอีกมากมาย ไม่ว่าจะแบบผลักด้วยแรงเยอะแรงน้อยแบบมีส่วนร่วมมากส่วนร่วมน้อยอะไรเงี้ยก็จริงๆผมว่า ผมให้เครดิตกับคนเบื้องหลังแล้วกันคนที่ทำเพลงเพลงนี้อยู่ก็ทุกๆคนที่รู้ว่าทำเพลงนี้อยู่ผมว่าผมขอบคุณนะขอบคุณตรงนี้เลย แล้วก็นี่คือความสำเร็จของเราแล้วกัน
พี่ขอทำนิดนึงวันเกิดพี่พีค่ะ ให้กล่องแดง
ฮะ
เป็นไงเอ่ย
ฮะ เฮ้ยตรงนั้นมีอะไรกันหรือเปล่า
อ่า
ตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน
ฮะ
อันนี้ก่อนเขาขอไว้หรือเปล่าคะหรือเราตั้งใจซื้อให้เองกล่องแดง
อะไรนะฮะก
ของแดง7 ปีของเรา
็ เป็นประเพณีนะทุกปีที่หมายความว่าไม่ว่าจะเป็นวันเกิดใครเราก็ต้องเป็นวันที่เราจะต้องมาพบปะเจอหน้ากัน แล้วก็เป็นวันพิเศษของ ผมและของเขาแล้วกัน
อันนี้เราเขา request หรือว่าเราตั้งใจให้เองคะ
ไม่ได้ request นะไม่ได้ request ผมว่าจริงๆแล้ว
แต่รู้ว่าเขาชอบ
ผมก็ไม่รู้หรอกผมอยากให้แล้วผมก็ให้อะแต่ว่าก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะชอบไหมอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาชอบนะ
ก็ไม่รู้ก็ไปถามเขาดูว่าเขาชอบไหมอะไรอย่างเงี้ย
เราวางแผน
เดี๋ยวฝากป้าบีไปถามป้าบีนิชาอุทัยรัตน์ทองนะ
จะถามว่าเราวางแผนนานไหมคะวันนั้น
ก็จริงๆช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมแบบยุ่งมากเลยผมกลับมาจากเซี่ยงไฮ้ใช่ไหมแล้วผมว่า ไปอิมแพคผมก็ข้ามไปนั่งเลกลับมาผมก็ดิ่งไปอะไรเงี้ยจริงๆว่า ก็ต้องเตรียมการมาก่อนเพราะไม่งั้นแบบช่วงนั้นอัดๆเราก็จะไม่ได้ก็มีคิดมาก่อนเลย
ถึงเราไปยุ่งแต่ก็ต้องแบ่งเวลาแบบให้เขาเนาะ
ก็ต้องแบ่งเวลาต้องแบ่งเวลาผมว่าจริงๆแล้ว เราต้องทำเวลาเราทำงานเยอะก็จริงแต่ว่าเราอย่าลืม คุณค่าของความสัมพันธ์นะหมายว่าไม่ใช่แค่กับพีพีนะผมว่ากับทุกๆคนอะไรเงี้ยอย่าให้งานหรือว่า ความสำเร็จหรืออะไรมันมาบังคุณค่าของความสัมพันธ์หรือว่าการเดินทางก่อนที่เราจะไปถึงปลายทางผมว่าตรงนั้นมันสำคัญแล้วมันก็สวยงาม กว่า
มีอะไรอยาก Happy Birthday พีพีไหมตัวตอน
โอ้ยผมเขียนการ์ดไปแล้ว
อ่า
เขียนการ์ดไปแล้วแล้วผมก็ไป บอกเขาต่อหน้าแล้วก็ รู้กันรู้กัน
อ่ะโอเคค่ะ
อ่าโอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก